มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่ Factory Outlet Simulator นะครับก็เห็นร้านโล่งๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับคือผมไม่มีสินค้าที่จะเอามาขาย <laughs> ก็คือไม่ได้ผลิตสินค้านะเราเอาเวลาณตรงนั้นไปทำเงินนะครับตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 60,000 60,000 ก็คือผมจะมาอัปเกรดร้านนั่นเองนะครับใช่เอาละแล้วก็เหลือยังมีเหลือเสื้อแบรนด์เราอยู่นะครับกับรองเท้ากับกางเกงแต่ผมรู้กันว่าใส่หมวกมันใส่ยังไงนะมันยังไม่มีหมวกให้ใส่นะครับ อาจจะต้องรอหรือเปล่านะครับ ไม่มีหมวก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปทำการอัปเกรดร้านก่อนดีกว่านะครับ เอ้ยพนักงานเองต้องหยุดก่อนหรือเปล่า นะเดี๋ยว คือ มันมีอย่างหนึ่งนะที่ผมยังสงสัยตอนนี้คือไอ้พาเลทมันเอามาทำอะไรนะครับ400มันใช้ขนของหรือเปล่าแบบ ให้พนักงานเราอ่ะขนขึ้นพาเลทแล้วก็ขนขึ้นรถ หรือเปล่านะคือตอนแรกคือผม ฮะ อะไรนั่นเฮ้ย เอาเครื่องพัง <laughs> โอ้ ผลิตสินค้าจนเครื่องพังนะครับบอกเลยว่าผมใช้เครื่องนี้แบบ จุใจมากนะฮะหลังไปปั๊มเงินมา <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูพาเลทก่อนครับมันใช้ทำอะไรคือใช้ขนของหรือเปล่า อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ครับ มันวางนี้ไม่ได้เดี๋ยววางบนนี้ไม่ได้ เฮ้ยแต่วางในนี้ได้ครับ โอเคผมว่า ไอ้นี่หรือมันใส่เป็นที่ขนของ หรือเปล่า เดี๋ยวนะต้องวางไว้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยว ลองผลิตสักหนึ่งอย่างครับผลิตหมวก กับเสื้อแบรนด์แล้วก็ เคสมาถึงครับเดี๋ยวรอดูกันว่าพนักงานเขาจะขนใส่ตัวนี้แล้วเราผมว่าน่าจะเป็น ที่เก็บของซะมากกว่านะครับอันนี้จะเป็นแบบ เก็บแบบชั้นใหญ่กับชั้นเล็กอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจ้างพนักงานเพิ่มได้ปะ เฮ้ย จ้างไม่ได้ <laughs> มีแค่เทียร์สองอัน อ๋อเขายังขนเข้าอันใหญ่อยู่ เฮ้ยแล้วอันเล็กพี่ไม่ขนเข้าเหรอฮะ โอเคงั้นผมขนเอง ใช่เหมือนกันครับ แล้วก็ขนขึ้นรถไม่ได้ <laughs> สรุปก็คือมันขนใช้เป็นที่เก็บของนั่นเองนะครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยว ผมขาย หายข้องใจแล้วตอนแรกผมนึกว่ามันจะใส่รถ ได้เลยนะแบบยกทีเดียว มันเป็นที่เก็บของมันกรัน โอเคเดี๋ยวผมไปซื้อแบรนด์เพิ่มแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราติดอันดับ24แล้วเนี่ยขายมาตั้งนานนี่เท่าไหร่ วะ <laughs> 60,000 ฮะซื้อแค่แบรนด์เดียว อันนี้SNN 5,000หรอ มันมีรองเท้านะครับกับเสื้อกางเกงที่เราสามารถขายได้นอกจากนั้นก็จะเป็นแบรนด์ที่เราไป ทำเองนะครับ รองเท้า นี่ครับ 2,000 โอ้แล้วก็มีเสื้อใหม่ เสื้อที่อยู่ในแบรนด์หลักๆเรา 2,000 มาแล้วกัน ไปดูกัน รองเท้าใหม่ครับกับกางเกงใหม่โอเค รองเท้า แบบไหนเอ่ยแบบไหนเอ้ยก็ลายก็คล้ายๆกันอยู่นะครับ สีแบบเดียวกันแล้วก็เปลี่ยนลายนิดนึง แต่ราคาอุ้ยเดี๋ยวการผลิตนี้เพิ่ม 40 วิเลยนะฮะ เราจะผลิตสีอะไรดี ใช้ผ้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้สีได้เหมือนกันนะครับ ได้แดงแล้วก็มีใช้กระดาษดีไม่ใช่ใช้ผ้า นี่กระดาษครับซื้อไปเยอะแล้วกัน แล้วก็ยาง เดี๋ยวนะ ผ้าใช่ผ้าแดง โอเคเดี๋ยวลองผลิตกันนะครับ รองเท้าแบรนด์ใหม่ โอ้ advance ผ้า advance ผ้าแข็งนี่ว่ากระดาษแข็ง นี่ครับ ซื้อมาเยอะๆ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูกับพ่อค้าด้วยแล้วกันเผื่อแบบมีของถูกนะฮะ มาสี รู้สึกมันจะมีหลากหลายสีใช่ปะ สีม่วงเอ้ยสีชมพู จัดมาครับ รองเท้าเอาอีกสักคู่หนึ่งสีดำแล้วกันโอเค แล้วก็ไปดูของกับพ่อค้าก่อนมีของถูกหรือเปล่า พ่อค้าครับมีของถูกให้ขายหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงแผ่นแล้วก็อันไหนของถูกผมซื้อไปหมดครับเพราะตอนนี้แบบ เราได้ใช้ทุกอย่างแล้ว โอเคเหลือแค่กระดุมกับซิปนะครับที่โคตรจะแพง <laughs> เอาเครื่องผลิตเรา เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนกางเกงนะครับ กางเกงแบบไหนโอ้อันนี้ไม่มีลายนะครับเป็นสีอะไรสีขาวเอ้ยสีดำแล้วกัน ผลิตหลากหลายสีแล้วนะครับ อันนี้สีดำแล้วก็ผลิตเป็นสีขาว โอเคแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ สีอะไรบ้างสีครีมสีน้ำเงิน โอเคเดี๋ยวไปปรับราคาโอ้โห รองเท้าสวยๆครับมีหมวกมีอะไรด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะทำแบรนด์เพิ่มไปแล้วกันนะเป็นแบรนด์ของเรา เดี๋ยวเราไปออกแบบก่อน ก็คือผมอยากได้กระเป๋า หรือเอาอะไรดี เฮ้ยนาฬิกาสิ smart watch นะฮะ อ่านถูกหรือเปล่า เฮ้ยน่าจะราคาแพงนะฮะ ทำแบรนด์นี่300เลยแต่เราไม่สามารถขายส่งได้นะก็คือขายส่งมีแค่รองเท้ากับ เสื้อและกางเกงเท่านั้นนะครับ อันนี้มันเป็นแบรนด์ของเรา แล้วประเด็นคือ จะเอาลายแบบไหน <laughs> โอเคเดี๋ยวนี้ผมจะใส่แค่เป็นโลโก้ ในนี้แล้วกันนะเพราะว่า เราไม่เอาของเราแล้วเดี๋ยวอันนี้มันรู้สึกเอ้ยนี่ครับ ได้หรือเปล่า โอ้เป็นหน้าปัดตรงนี้เหรอ เฮ้ยพอเหมาะพอเจาะเลยครับ รูปสวยจริงแล้วก็เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนสีสิครับโอ้เปลี่ยนได้แค่หน้าปัดตรงนี้ แล้วไอ้สายนี้เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม ต้องแบบนี้แล้วก็อย่าลืม ชื่อด้วย ชื่อไปผมตั้งมั่วไปแล้วกันครับ จัดมา โอเคได้นาฬิกามา1อัน แล้วก็เอาอะไรน้ำหอมแก้ว เฮ้ยหูฟังครับ เราต้องใช้หูฟังสีอะไรดี สีม่วงเหรอเฮ้ยได้อยู่นะ มันใส่ตรงไหนได้เอ้ยตรงนี้หมดเลย ต้องเอาทุกซอกทุกมุมฮะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยด้านหลังมี <laughs> ข้างล่างมีต้องหัน โอเคน่าจะทั่วถึงนะครับ สีจี๊ดจ๊าดมากนี่แล้วก็หันฝั่งนี้ครับ นี่หูฟัง <laughs> จี๊ดจ๊าดเกินไปนะครับแล้วกูชื่อ เอาล่ะเราได้2อันเลยครับแบรนด์เรา มีหูฟัง กับ WhatsApp ไม่ใช่ Smart Watch นะ ใช้ เมนบอร์ดนะครับบอร์ดแล้วก็นี้เหมือนกันเลย ใช้เมนบอร์ด อยู่ไหนแผงอิเล็กทรอนิกส์ครับนี่ เมนบอร์ด แค่นี้ใช่เปล่า จัดมาครับ20 วิ แหวนของเราหูฟังแล้วจะ ฮะฮอปเปอร์สายไฟไม่มี สายไฟ ซื้อมาเยอะแล้วครับเฮ้ยตังค์เหลือ50,000อ่ะ เดี๋ยวลองเพิ่มอีกครับ ทำอีกแล้วก็ จัดมาของแบรนด์เราทั้งนั้น แล้วก็ต้องมีที่ใส่ด้วยครับที่ใส่หูฟัง ที่ใส่หูฟังกับ สมาร์ทวอทช์ นี่ไงโอเค แล้วก็หูฟัง 4,000 นะโอ้โหตึงจัด มาแล้ว อันนี้ต้องไว้แบบประมาณกลางๆใช่ ประมาณนี้ครับ นี่ให้อยู่แบบโซนกลางๆแบบให้คนแบบเดินทั่วถึง เฮ้ย นี่โคตรเล็กเลย <laughs> ไว้ข้างๆแล้วกันนี่ประมาณนี้ เว้นช่องให้คนด้วย จัดมาครับ ก็เฮ้ยหูฟังเฮ้ยแบบตอนทำนี่แบบดูสีไม่สวยนะแบบพอ ทำแล้วนี่แบบ สีสวยใช้ได้ เอาใส่ได้แค่นี้เหรอ ออกข้างล่างโอเค รู้สึกว่าร้านมันจะมืดเกินไปหรือเปล่า มีไฟอยู่นะแต่มันรู้สึกว่ามันมืด <laughs> แล้วก็สมาร์ทวอทช์ ใส่เลยอุ้ยสวยๆทั้งนั้นนะสีแดง แต่ตอนนี้คือผมยังไม่เปิดร้านนะเดี๋ยวเราจะทำการ ปรับปรุงร้านกันนิดนึงใช่ก็คือ ร้านจะเพิ่งเปิด เราขอขนของใส่ร้านก่อน <laughs> หาเสื้อแบรนด์ดังๆมาใส่ก่อนครับ หูฟังจัดไป โอ้ข้างล่างใส่ไม่ได้เอ้ยเก็บของได้ข้างล่างอะ ได้ซะเมื่อไหร่ล่ะ โอเคเดี๋ยวมันรู้สึกจะขวางทางลูกค้าแฮะ เราต้องขยับขยายกันใช่ไหมเอ้ยนี่กางเกงใหม่ครับ ไม่มีที่ใส่ <laughs> โอเค อันนี้เป็นเสื้อ นี่โอ้โหรองเท้า ไปครับ2ชั้นเลยชั้นวางอ่ะ นี่รองเท้าใหม่ครับสีอุ้ยเดี๋ยวผมโคตรชอบสีนี้เลยสีม่วง <laughs> โคตรแจ่มแมว เฮ้ยอะ โอเคเดี๋ยวมาปรับแต่งร้านดูนะครับว่า คือผมอยากจะขยายร้านอยู่นะ ลืมขยายเวล8ครับโอเค เอ้ยโอ้โหข้างหลังครับ แค่นี้ก็แบบถือว่าใหญ่แล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเอาไว้ หูฟัง เอาไว้นี้แล้วกัน ไว้เป็นโซนกลางๆครับนี่ เฮ้ย แจ่มแมว แล้วก็ต้องมีหลอดไฟสัก 2-3 ดวง 4 ดวงแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมอีก โซฟา โซฟาไว้ให้ลูกค้านั่งแล้วก็มีดอกไม้ต้นไม้แล้วก็มีสปอตไลท์สักนิดนึงนะครับรู้สึกว่ามันจะมืดเกิน 5,000 ฮะ จัดเลยรออะไร อันนี้ไฟ เอาแบบมันสว่างสว่างหมดเลยอะ นี่ รู้สึกมันจะมืดนิดนึงครับ นี่โซฟา ตรงนี้แล้วกัน แบบมีคนนั่งลองหูฟังนะแบบ ลองใส่กับตัวมือถืออะ <laughs> คือคุณจะได้ฟังนะแล้วก็ตรงโซนหมวก นี่แบบนั่งรอแบบ เปลี่ยน เสื้อผ้าใช่แบบนั่งรอแบบคนนี้มันนานจริงขอนั่งรอก่อนแล้วกันแล้วก็อันนี้ ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยผมโอ้นึกว่าเอามาต้นเดียว <laughs> อ๋อมันติดป้าย โอ้โห เสียเลยครับ ไอ้นี่ข้างๆนี้ก็ได้ ปรับตกแต่งร้านนิดนึงครับแล้วก็ไฟครับสปอตไลท์โอเคนี่ ให้ความสว่างจ้าไม่รู้ว่าจ้าหรือเปล่านะ <laughs> โปรดอย่ามองบนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าคุณจะลายตาเป็นพิเศษนะฮะ ตรงนี้ด้วยโอเค นี่อะไรเอ้ยซาปอไลท์อีกแล้ว โอเคตรงนี้เลยครับไม่รู้ว่าข้างตรงนู้นนี่จะโชว์อะไรนะฮะ เฮ้ยเยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> โอเคตรงนี้แล้วกันอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไว้โชว์แบรนด์ตรงนี้ก็ดีนะครับเดี๋ยวย้ายก่อน มันเยอะเกินไปแล้ว ส่องใส่แบรนด์เราก่อน <laughs> เดี๋ยวนะถ้าสมมติว่าเรามีป้ายมันก็ทำให้รู้สึกเหมือนเราอยู่ในห้างหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมมีป้ายนี้อยู่มันเป็นป้ายบอกว่าสินค้าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อเฮ้ย ตัวหนังสือขยับได้ครับ นี่เป็นโซนหูฟัง งั้นก็ไว้ตรงนี้เลยครับ หูฟังอยู่ตรงนี้นี่คือหูฟังนะครับ เอ้ยโคตรสวยดูดิ ตัวหนังสือขยับได้ผมนึกว่าเป็นป้ายตัวเลขธรรมดาไม่ใช่ โคตรสวยครับมันคุ้มค่าจริงที่เราซื้อมาอันนี้ มันเป็น smart นะครับ smart watch ก็ตรงนี้ได้นะ สวยเหมือนกันครับนี่ แบบลูกค้าเดินเข้ามาก็รู้เลยว่าสินค้าอะไรที่คุณอยากได้ก็ เตรเข้ามาเลยครับเดี๋ยวไปซื้อทุกอย่างก่อนนี่ป้ายกางเกงยีนโอเค อ๋อนี่ป้ายโทรไอเคสโทรศัพท์ แล้วเคสอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ย <laughs> เคสโทรศัพท์อยู่นี่โอเคเดี๋ยวต้องติดฝั่งนี้สิ อ้าวแล้วตัวเสือหายต้องติดหันหน้าฝั่งนี้เข้าร้าน อันนี้รองเท้า รองเท้าแถวนี้นะครับโอ้โหร้านดูหรูขึ้นมาเลยครับกางเกงยีน แล้วก็เสื้อนี่ ไม่ต้องแบบมีชื่อแบรนด์ก็ได้ใช่ไหม โอเค เอามาครับเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอา2อันหรือเปล่าเพราะมันมี2โซน <laughs> โอ้โหนี่แบบป้ายโคตรแพงนะ คือนี่แบบคือผมใช้ตังค์ไปกับการปรับปรุงร้านไป 30,000 เรียวนะฮะ โอเคนี้ต้องหันฝั่งนี้เหมือนกัน นี่ครับ เสื้ออยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งอยู่ตรงนี้ มีเสื้อแบรนด์รองกับเสื้อธรรมดานะครับ นี่ ให้มันมีธรรมชาติในร้านเราบ้างแล้วก็มีพรม เฮ้ยผมตรงนี้พอดีเลยครับ ตรงเคาน์เตอร์ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ ปรับปรุงร้านอยู่นี่ 2-3 วันแล้ว <laughs> แล้วก็นี่มุมรองเท้าโอเคเรียบร้อยครับ สว่างจ้ากับทางร้านแล้วก็อุ้ยเดี๋ยว มันมีป้ายปุ๊บแล้วเหมือนแบบ ร้านเราแบบหรูขึ้นมาทันที เหลือแค่เอาของไปใส่เท่านั้นนะเพราะว่าตอนนี้พร้อมแบบคลายแกรนมาก เอาละฮะร้านเราก็เพียบพร้อมหมดแล้วนะครับ เตรียมตัวที่จะเปิดนะครับโอเคนี่แล้วก็ กางเกงเดี๋ยวผมลืมไปผมย้ายมานี่ นี่เพราะว่าตรงนี้มันโล่งๆเกินไปนะผมก็เลยแบบหาอะไรมาใส่ พอดีไปเห็นกางเกงยีนตรงนี้พอดีแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของ <laughs> เอาแล้วตอนนี้มันเลยเวลามาเยอะแล้วเดี๋ยว พนักงานเราจะกินค่าแรงเรา ไปเยอะนะเพราะว่า ผมจ้างเขาครึ่งวันนะครับแล้วก็จ่ายแต่จ่ายเต็มนะ <laughs> โอเคลูกค้าจะมาแล้วครับเรียงคิวกันมาเลยเอาละตอนนี้ร้านเราก็ปรับปรุง อะไรหลากหลายอย่างเดี๋ยวผมจำได้ผม ผลิตเคสไว้นี่ เอ้ยเอ้า เดี๋ยวเสื้อเอ้า เดี๋ยวนะ พี่จะเอาของกลับบ้านไม่ได้นะเอามาเดี๋ยว ไม่ทำไมเขาแบกไปอย่างนี้อ่ะ เอาแล้วโอ้โหแล้วเคสผม ไม่นะ พี่แกจะทำแบบนี้ผมไม่ได้เอา โอเค ก็เอาไว้ก่อน โอ้ คนหลั่งไหลเข้ามาครับเหมือนห้างสรรพสินค้า แล้วก็ พี่แกงงใช่ไหมว่าต้องวางไหน <laughs> โอ้ไม่เหนื่อยหรอกพี่ ตรงนี้เดี๋ยวเราไม่ได้เดี๋ยวเวลาเดินจะเดิน โอ้โหยังว่าร้านเรามันหรูต้องมีขโมยเป็นธรรมดา นี่ เสีย เอาละแล้วก็ระหว่างนี้ตัง20,000นี้เดี๋ยวผมจะมา ทำการขยายร้านไม่ใช่ดิขยายตรงส่วนผลิตละกันนะไม่รู้ว่ามันจะขยายได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ เอาแค่ว่าแบบพอใช้จ่ายก่อน <laughs> นี่ครับราคาเท่าไหร่ เอา12,000ก็พอได้ครับโอเคจัดมาเหลือ16,000ก็ไว้ซื้อเครื่องซื้ออะไร อุ้ย มันขยายไปส่วนไหนอะ อ๋อนี่ไงข้างหลังครับ อู้แล้วก็ตรงนี้เปิดได้เปล่าเปิดไม่ได้ เอาละฮะงั้นเราก็ ต้องย้ายเครื่องมาสิ ขยับมาไว้ข้างหลังด้วยครับ นี่แล้วก็เอามาอีกสักเครื่องหรือ2เครื่อง เฮ้ยไม่ใช่สิตรงนี้ก็ใส่ได้ประมาณอันนี้ก็3ใช่ป่ะ นี่ก็อีก3แล้วก็นั่น4 7เครื่องครับ พอหรือเปล่า ตังเราอะพอหรือเปล่า7เครื่องเหรอ อุ้ย6อุ้ย8เครื่องอุ้ย6,000 5,000ได้อยู่ครับ เริ่ม10,000เดี๋ยวไว้ทำทุนต่อนะครับ10,000โอเคนี่ครับโอ้ สวยโรน โอเคเรียบร้อย3เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย <laughs> ผมนับผิด ผมนับรวมกันหมดเลยนี่หว่า เฮ้ยใส่หมดเลยได้เปล่า แถบนี้ใส่ถึงนี่นะครับ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวมันขนของยากก็ไม่ใช่อะไร มันขนเข้าออกยากแล้วก็ไอ้ แล้วอีก3เครื่องนี้ล่ะ <laughs> ซื้อมาเกินอีกเร็ว โอเควางตรงนี้ได้ โอเคเครื่องสุดท้ายเราไว้ตรงนี้แล้วกัน มันทำไมมันเกินเพื่อนมันนิดนึงอ่ะเองอ่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วก็ พาเลทเก็บของ ถ้าเต็มก็ไว้ในส่วนนี้บ้างนะ แล้วก็ตรงนี้ไว้ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวขยับให้มันกึ่งกลางนิดนึง นี่เหลือบเสานิดนึงครับชาบ ชาบเอาละตรงนี้ตรงโซนผลิตก็บอกเลยว่าอลังการนะครับ แล้วก็ไอ้พนักงานซ่อมผมยังไม่จ้างแล้วกันเพราะแบบนี้ยังไม่ใช่โรงงานใหญ่สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ โอเคพี่ผมขอคืนแล้วนะ หรือต้องหยุดจ้างพี่แกวะ <laughs> เดี๋ยวต้องหยุดก่อน งานขนของครับหยุดไปก่อนเลย แล้วก็ของหายไปด้วยเอากลับบ้านด้วยได้ไงครับพี่ เดี๋ยวนะ ต้องไปตามของคืนหรือเปล่าเนี่ยของมีค่าด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยผมไม่รู้กันนะผมทำกำไรไปได้เท่าไหร่นะครับ ในของรู้สึกว่าจะหายไปเยอะพอสมควรนี่แค่ครึ่งวัน อันนี้เสื้อแบรนด์เรา แขวนให้หมด โอเคครับจะได้หมดจะได้ของไปทิ้ง <laughs> เอาละปิดเลย แล้วก็ไฟมันมีอยู่แล้วนี่ว่า เอาละพนักงานก็ซ้อมเต้นไปแล้วกัน หูฟังก็อยู่ฟังก็หมดครับ หมดเยอะเหมือนกันนะ ของดี ราคาแพง <laughs> โอเคเหลือไม่กี่อันแล้วก็เสื้อ เฮ้ยเสื้อไม่ค่อยจะหมดแฮะ นี่คือเป็นเสื้อใหม่นะที่สั่งแบรนด์มาใหม่เลย ก็มีหลากหลายสีนะครับ แบรนด์ RSNN ไม่รู้ว่าไปซ้ำกับแบรนด์อื่นหรือเปล่า <laughs> หมดแล้วโอเคแล้วก็กางเกง เฮ้ย เดี๋ยวนะ คนมาตั้งเยอะแยะเสื้อกางเกงกี่แค่2ตัวเนี่ยนะ พระเจ้า ใช่เหรอ โอ้โหที่หายไปนี่คือรองเท้ากับเสื้อแบรนด์เรานะครับ ส่วนมากเขาซื้อเสื้อซะส่วนใหญ่นะครับ <laughs> กางเกงนี่บอกเลยว่าขายแทบจะไม่ออกนอกจากเราจะไปขายใน ตลาดใหญ่นะก็คือส่งออกต่างประเทศนั่นเองโอ้ยเข้าเช้าวันใหม่ครับลูกค้ามาอีกแล้ว อลังการงานสร้างมาฮะร้านเรา <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวในสำหรับ part นี้เดี๋ยวผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อใน part หน้านะกับการขยายร้านหรือปรับปรุงร้านอะไรเราเพิ่มเติมนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาจนอย่างท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยและถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ